จ๊ะเอ๋สวัสดีทุกคน วันนี้โบ๊ทมาทำงานนะคะ ด้านหลังประตูนี้คือห้องที่โบ๊ททำความสะอาดเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็เคยทำวิดีโอให้ดูบ้างนะคะ เดี๋ยววันนี้พาดูกันอีกทีนึงนะคะ นี่นะคะ ห้องนี้เนี่ยเป็นห้องที่ใหญ่ที่สุดนะคะ ในบรรดาทุกๆห้องที่โบ๊ททำความสะอาด ซึ่งทางเจ้าของห้องเนี่ยนะ ไม่ใช่เฉพาะห้องนี้นะ ห้องอื่นด้วย เขาจะคอยเปลี่ยนอย่างเช่น ไอ้พรมตรงนี้ อันนี้พรมนี้เพิ่งเปลี่ยนใหม่นะ ถ้ามันดูไม่ดีแล้วเนี่ย เขาก็จะคอยเปลี่ยนใหม่แล้วเขาก็ทิ้งของเก่าไปเลยนะ ห้องอื่นก็เหมือนกันนะคะ แล้วก็ต้นไม้อันนี้น่ารักเชียวนี่ของเก่าเขาเอาออกไปมันเป็นต้นที่ใหญ่กว่านี้เล็กน้อย แต่ว่าสำหรับโบ๊ทดูว่ามันเกะกะนะ แต่ต้นนี้น่ารักดีนะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกัน ก็จะมีทีวี จอแบนนะคะ เคาน์เตอร์ นี่โบ๊ทเพิ่งทำความสะอาดเสร็จนะคะ ถังขยะ มีไม้กวาดกับที่ตักผงไว้ให้ด้วยนะ แต่เจ้าของห้อง ไม่ใช่เจ้าของห้องคนที่มาพักเขาไม่ค่อยได้ทำหรอก แล้วก็พรมตรงนี้นะคะ พรมเช็ดเท้าอันนี้เพิ่งเปลี่ยนใหม่ เพราะว่าอันเก่าผืนมันจะใหญ่กว่านี้แล้วมันดำปี๋มากเลยนะทุกคน โบ๊ทเอาน้ำเติมก่อน น้ำเนี่ยต้องเติมไว้ให้ลูกค้าครั้งละ4ขวดนะคะ ถ้าเขาดื่มไม่หมดเราก็เติมให้ครบ4ขวดนะคะ แล้วก็มาดูห้องนอนนะคะ ห้องนอนใหญ่ จะบอกว่าหมอนน่ะ ปกติมี6ใบนะ แต่ลูกค้าที่เพิ่งเช็คออกเนี่ยเขาอยู่เป็นหลายเดือนเลยอะสงสัยจะแพ็คเก็บไปด้วยใบหนึ่งก็เลยเหลือแค่5ใบนะคะ แล้วก็จะมีห้องตรงนี้เป็นห้องเสื้อผ้านะคะ ตรงนี้ แล้วก็มาดูห้องน้ำกัน นี่นะคะ สะอาดสะอ้านนะคะ ห้องน้ำนี่เนี่ย เจ้าของเขาเพิ่งเปลี่ยนไอ้ผ้าตัวนี้ผ้ายางเนี่ย เพราะว่าข้างล่างเนี่ยมันจะดำปี๋เลย เขาก็จะเปลี่ยนเลยอะเปลี่ยนทิ้งใหม่ ทิ้งไปเลยซื้อใหม่นะคะ นั่นก็เป็นห้องนะคะที่ใหญ่ที่สุดที่โบ๊ททำความสะอาดอยู่ณตอนนี้นะคะ มีทั้งหมด 5 ห้องนะคะ ห้องใหม่ยังไม่ได้เปิดห้องสุดท้ายใกล้แล้ว แล้วเมื่อกี้นี้เนี่ยทางเจ้าของเขาเพิ่งมาบอกว่า มีห้องอีกหนึ่งห้องที่จะเปิดใหม่แต่ว่าไม่ได้อยู่ตึกนี้นะ เป็นห้องหนึ่งห้องสองห้องนอนนะคะ เป็นหนึ่งห้องสองห้องนอน อันนี้คือหนึ่งห้องหนึ่งห้องนอนใช่ไหมปัวก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นยังไง เอาไว้ปัวได้ไปแล้วจะทำวิดีโอมาให้ดูกันนะคะ ส่วนใครที่สนใจอยากจะดูห้องอื่นๆ ที่ปัวเคยทำให้ดูนะคะ แล้วก็มี ในวิดีโอตอนที่เก็บที่นอนทำความสะอาดบ้างนะคะ คุณก็ไปดูที่ playlist ทำงานในอเมริกานะคะ ตอนนี้นะคะเพื่อขอไปพับผ้าปูที่นอนและปลอกหมอนที่สะอาดที่ทางเจ้าของเขาซักเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ จะได้รีบกลับบ้าน วันนี้มีสอนภาษาอังกฤษนักเรียนด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันอีกทีหนึ่งเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นนะ ไปละ บ๊ายบาย